เพราะฉะนั้นเราอยู่บ้านใช่ไหมเราก็เบื่อไม่มีอะไรทำเหี้ย บ้านใครวะ เป็นไรมอนมันไม่เคยได้ยินคำนี้หรอ คือพี่เลมทำแตกอันนึง
ครับ
มุกเฮียเลยวะเฮียเฮียเฮีย
ไอ้สัส พี่เลครับ ถ้าดูคลิปนี้ก็
คำเตือนคลิปนี้เป็นการแสดงทั้งหมด มีเนื้อหาบางตอนค่อนข้างรุนแรงไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาการขับขี่ด้วยความเร็วที่ไม่ปกติ เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ไม่ควรลอกเลียนแบบหรือทำตาม สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ทุกคนวันนี้อยู่กับหยกนะคะหยกซาเลซิ่งนะคะวันนี้เราจะเอารถ MG ของพี่ภูมิของเรานะคะไปแว้นไปไหนวันนี้เรางดเอาบิ๊กไบค์แว้นช่วงนี้เพราะว่าโควิดด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีที่ไปด้วยโซนโคราชนี่คือแบบประมาณสัก100 โลนี่คือไปเกือบทุกที่แล้ว เรียกว่าได้เกือบทุกที่เลยบางร้านไปก็เปิดบางร้านไปก็ปิด เพราะฉะนั้นช่วงโควิดระบาดนี้เราไม่ต้องไปจะดีกว่าอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดเพราะฉะนั้นเราอยู่บ้านใช่ไหมเราก็เบื่อไม่มีอะไรทำ เราก็เลยต้องหาอะไรทำเราก็เลยไปซื้อต้นไม้หยกซึ่งหยกเนี่ยคิดจะซื้อต้นไม้หลายครั้งมากแต่ไม่มีโอกาสไปสักทีบทจะไปปุ๊บหนึ่งร้านปิด โทรไม่ติด ฝนตก พอจะไปพอแดดออกปุ๊บไม่มีรถ สรุปไม่ได้ไปสักทีก็เลยหนีวันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะไปดูต้นไม้เพื่อมาปลูกข้างๆบ้านนะคะแล้วก็ให้ลูกชายของเรานะคะตัดมันอีกรอบค่ะจะพังไม่พังก็เดี๋ยวคอยลุ้นกันเดี๋ยวเราจะไปซื้อต้นอะไรนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปซื้อต้นอะไรรู้แต่ว่าอยากได้เป็นไม้พุ่มเอาไว้ข้างๆบ้านเนาะร้านขายต้นไม้ก็จะอยู่ฝั่งบายพาสที่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละไม่ไกล อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย ถึงบ้านแล้วเราก็ได้วนรถรอบเมืองโคราช10 รอบกว่าจะได้ต้นไม้มา
เราซื้ออะไรมาบ้างเจ๊
ซื้อพุทธ ชื่ออะไรวะพุทธสุภโชค เป็นไรมอนมีแดงไหมอะ
ไม่มี
ทำไม มันเอาแบบไม่มีแรงนี่เอาลง
แสงแดด
ลืมเอากระถางมาคือกระถางมันน้อยอะก็คือกระถางเดิมมันก็ไซส์นี้แหละแต่แค่มันแตก
อ๋อ
เราก็ลืมซื้อมาแล้วดูกระถางรองใหญ่ กระถางตะกร้าหวายอะ โคตรใหญ่แล้วพอเอาอันนี้เข้าไปใส่
บอ
โคตรโหอ่
โคตรบู
เป็นไรมอสมันไม่เคยได้ยินคำนี้หรอทำไงดีวะ
เหมือนเข้าถ้ำเลยครับน้อง
ใช่ไหม
มีกระถางเปลี่ยนไหมเจ๊
มันไม่มี
ตะกร้านั่นแหละตะกร้าน้ำเงินน่ะ
ไหน
หนุนพี่ตะกร้าน้ำเงินเอาใส่
อันนี้ก็มูลค่าทั้งหมดก็ประมาณเกือบ 2,000 แค่เนี้ย
ใช่เกือบ 2,000
แค่เนี้ยเกือบ 2,000 เฮ้ยเดี๋ยวนะ 1,500 6 7 8เกือบ
ใช่
2,000 ไม่ต้องปลูกดีกว่าน้องมอสเนาะ
ใช่พี่
บ้าเหรอเราเป็นคนรักธรรมชาติ
เสร็จอูฟู่หมดแหละ
อันนี้เสร็จไม่ได้อันนี้มอสกับภูมิต้องเป็นคนรับผิดชอบถ้าตายซื้อใหม่
เอ้ย ต้นอินเดียเนี่ยมอสต้องไปซื้อที่อินเดีย
ใช่ตีตั๋วเครื่องบินไปเลย
ตรงนี้ได้
เราต้องผสมดิน
นี่เขาให้ดึงถุงตรงนี้
ลองดึงดิ
นี่เขาดึงอย่างนี้เจ๊ นี่นี่
เฮ้ยมอสรู้มาก่อนไหม
ไม่ครับพี่
สุด มอสว่าจะรอดหรือจะตาย
รอดพี่
ต้องรอดใช่ไหม
รอดสัก2 อาทิตย์ไป
ไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วพาไปภูมิไปซื้อใหม่
ไม่ได้ ดึงโคตรร้อนอ่ะ
เดี๋ยวเอาเก็บไว้ข้างล่างก่อนไหม ดินจะได้ไม่ร่วนลงไปเจ๊ สักหน่อยแล้วค่อยใส่
อ๋อเขาเรียกกากมะพร้าวไม่ใช่แกะ
เออครับ
เอาเก็บไว้ข้างล่าง
อืบ
ยกมาทั้งกระถางอะไร แล้วก็ใส่เทนั้นอันนั้นเลยเทนั้นเลยดูรากมัน
โอ้ อันนี้เพียบเลย
กำลังขยาย ยางอินเดียทุกคน ปึ๊บ
เจ๊
พอดีมั้ย เอาดินใส่มาดินกบมาเราก็ต้องกบมันเข้าไปอีก ให้แน่นๆเลยนะ เราไม่ได้ซื้อปุ๋ยมานะทุกคน
อันนี้เจ๊จะไว้ในบ้านใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
มันมีอินเดียแดงอินเดียดำอันนี้คืออินเดียสีอินเดียดำเพราะใบมันดำ
แล้วที่อาปาเช่อะเจ๊อาปาเช่
น่าจะน้ำเงิน
อินเดียอาปาเช่อะนะ
มุกเฮียเลยวะเฮียเฮีย
อือเลยอ่ะอือ
ก่อนหน้านี้เราซื้อต้นไม้สักมาแล้วอันนี้คือผู้รอดชีวิตจาก4ต้นซื้อมาต้นละ 1,500 4ต้น 6,000 อันนี้ ขาดทุนไปประมาณ 4,500 นี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปทำด้านหลังต่อเอ้ยแล้วก็นี่เอาอันนี้โรยข้างหน้า
รถข้างบนนี้เหรอครับ
โรยบนนี้
อ๋อ
หินแค่นี้โคตรหนักเลย
มาเดี๋ยวช่วย มอสเพื่อนเอากรรไกร <laughs> เฮ้ยเจ๊ได้แล้วว่ะมอสไม่ต้องหรอก <laughs> เดี๋ยวได้ใช้อยู่ดีเนาะสะดวก
เอามาเถอะ อันนี้คือหินมาจากประเทศอเมริกา
เอาอีกแล้ว
มุกเฮียเลยวะเฮียเฮีย
จากประเทศอเมริกาครับน้องๆ
ถ้ามีเวลาก็อยากจะเขียนเป็นตัวอักษร
เขียนว่าอะไร
ลุงข้างบ้านจงออกไป
อ๋อ
ปะเดี๋ยวเราจะพาน้องมอสไปออกกำลังกาย
ฮะ
ใช่คือน้องมอสต้องพับขากางเกงถอดถุงเท้าออกนะคะ
ได้
เริ่มแต่งเกงใน
บอกแล้วให้แต่งตัวธรรมดามา
มึงดูภูมิแต่งตัวชิวมันทาใส่บ็อกเซอร์มาทำงาน
ได้วันนี้ผมจะใส่บ็อกเซอร์ลายเป็ดมา
ใช่
โอเคเดี๋ยวพับขากางเกงเลยมา วันนี้เราจะใช้งานน้องมอสคลิปพี่เลลงพรุ่งนี้เสร็จยัง
จริงไหมนี่ ยังพี่
ไม่เป็นไรช่างมัน
ฮกเว่ยเลยฮกเว่ย ผมเพิ่งตัดตอนวันนี้
มันลงพรุ่งนี้ด้วยเหรอ
ใช่ปกติวันนี้ยังไม่ลงเมื่อวานแต่พี่แกไม่กดลงผมลงให้แกแล้ว
ใช่ ใช่
ปักปึก
คลิปลงก็คือ S พันโคตรแรงวันนี้ลงแล้วไปดู S พันโคตรแรงด้วยนะครับพี่เลขี่ S พัน
พี่เลขีดพัน
ใช่
มานี่มานี่เด็กๆมานี่ มอสเห็นต้นไทรต้นนั้นไหม
อะไรพี่ ไม่พี่ไม่
ต้นไทร ไม่ไหน คือมอสต้องเอากระถางตัวนั้นมาทำไงก็ได้อย่าให้มันแตกเพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่จะใช้กระถางนี้2อัน คือพี่เลมทำแตกอันนึง
ครับ
แล้วมันก็เลยเหลืออันนึงเพราะฉะนั้นพี่ใช้2อันมอสต้องเอาไทรออกมาจากต้นนั้น
โอ้ ออกมาหนึ่ง
ใช่
กูพวงมา
ฟูออกมาเดี๋ยวฟูก็วิ่งดิโอ้ฟูมานี่มา
ต้องมีที่เท
ต้นไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ต้องเอาต้นไม้ออกมาก่อน
ไป
เชี่ย
นี่นะคะทุกคนเราก็จะเอาอันนี้ออกก่อน เพราะตรงนี้ตรงคือเป็นแบบดินเลอะมากไม่มีแบบส่วนสวยเลยตรงบ้านอูฟูแล้วก็เลยทำให้มันสวยๆนะ เราก็จะเอาต้นไม้มาปลูกตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ให้อูฟูอยู่แต่บ้านเลย
เจเหม็นขี้ครับ
อดทนไปก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยแตกแตกภูมิ
โอ้ เกือบได้ซื้อกระถางใหม่ ใช่ไหมหนึ่งสองสาม
มันรากมันน่าจะลงลึกอะลงกับดิน
สาม สาม
ไอ้ ไอ้เอา
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
อ่ะ ตรงไหนมอส
ไม่มอสวางอันนั้นก่อนก็ได้นะ วางปุ๊บ แล้วก็ดึงโคนใหม่พร้อมกันดิ ความลำบากนะทุกคนและนี้คือกระถางที่สองกระถางแรกเสร็จไปแล้วโคตรหนัก กระถางที่สอง
เอาสูตรเดิมแล้วกันเพราะว่าถ้ายกมากลัวมันสูงแล้วมันกลัวแบบเคลื่อมลงไปอ่ะ
แล้วแต่ภูมิเลยแล้วแต่ภูมิกับมอสเลย
เองดันมา
ไงพี่อาจจะเป็นไงก่อน
ดันมาฝั่งนี้ออกให้เองมีพื้นที่เยอะๆก่อน
ดันไปตรงนั้นนะ
ใช่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม พี่เลครับถ้าดูคลิปนี้ก็ เลือกกระถางที่มันเบาๆกว่านี้ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ติดดิน
ยกได้ไหมยกขึ้นมานิดนึง
ได้
นี่ มันยกฝั่งนี้ไม่ได้
เออจริงแล้วอ่ะมอส
ต้องยกทำยังไง
ตอนนี้ต้องประสานเป็นคนคนเดียวกันแล้วทุกคน
หนึ่งสองสาม ติดดินแล้วมอส
ต้องยก
มายกฝั่งเดียวกัน
ฝั่งไหน
เนี่ยฝั่งเนี้ยแล้วก็ตึ๊บซ้ายขวาซ้ายขวาไปเหมือนเดิมสองสาม นั่นแหละ หนึ่งสองสาม
ระวังขามอสระวังขา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เชี่ย บ้านใครวะ กูว่าอากูดังแล้วนะ
เคยเห็นโกดไรเดอร์
มาเจอรุ่นนี้แม่งจบ
หนึ่งสองสาม
กูชื่อหยก
ไปเลยน้อง
ท่อระบายน้ำคุณนะ
ให้มันเละไปเจ้เราเก็บทีเดียว
ปุ้มขยับ
ดูครับผม มันจะได้เรื่องไหมเนาะนี่คือระดับ
ไอ้เหี้ยมันดูด
ขยับ
สถาปัตยกรรมเลยนะครับผมสถาปัตยกรเขาเรียกฮะเขาเรียกอะไรฮะ เขาเรียกอะไรฮะ เขาเรียกสถาปัตยกรไหม
สถาปัตย์กรรมกร
ปา มีกรรมกร
เขาคิดจะทำเองของเขาเลยนะครับผมทุกคน
เลือกได้บท
เข้าไม่เข้าไม่รู้ไม่ปรึกษาครับผมไม่ปรึกษาวิศวกรเลยนะครับผมอันนี้คือ
ปรึกษาแต่ทีมงานก็พอเจ้าของบ้านไม่ต้อง
สุด
เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่เท่ามอสกับภูมิเจ้าของบ้านไม่ค่อยอยู่บ้านก็เลยปรึกษาคนอยู่บ้านดีกว่า
เจ้าของบ้านไปไหนเจ๊
ของบ้านเป็นติลี
เฮ้ย
ตีหลีด้วย
ตีหลี่ว่ะ ฟินไปได้ยังไงวะเนี่ย
แล้วดิน นี้ไปไว้ไหนมอส
ไว้ข้างหลังบ้านไว้ข้างๆเพราะว่าต้องปูอีกอันนึง
ดูครับผมทุกคน
แค่ขุดดิน <laughs>
ตัวนี้อดีตเคยเป็นสนามหญ้านะครับผมแล้วไงมาตายทีละนิดทีละหน่อยตายไม่เหลือจ้อย
ตายแล้วจะไปไหน
นี่นะเมื่อก่อนนี้คือเขียวหมดเลย2 วันผ่านไปตายหมดจ้อย
เฮซ่ายกแผ่นสีขาวมาให้หน่อยดิยืนเฉยๆอะนะ ทำงานหน่อย
แขนเจ็บ
แขนเจ็บ
ยกไม่ได้
แขนเจ็บแต่ยกดัมเบลได้แม่งโคตรเท่อะ
โอ้เบา
สูตรไหนเนาะ
แกดูหน่อยเบอร์ไว้แล้ว
พวกอยากมาแล้วลูก ผมผู้บอกว่าทำอะไรกันครับป้อ ผู้อัพดิลูกอัพโอ้ยสามีอัพ เป็นไงครับทุกคนโคตรสุดอ่ะ
ว่าเขา
ต้นไม้นี้ซื้อมาจากดูไบนั่นนะ
ขุดเลยขุดเลย
มีแต่ใบเลยดูดิ
ดูไปเลยเหรอ
ต้นไม้ซื้อมาประมาณ 6-7 พันเหลือรอดอยู่พันเดียว
อ่า
ถือว่าสุด
รอดอยู่พันเดียว ถือว่าได้กำไร
ถือว่าได้กำไร
นี่นะครับผมทีมงานเลซ่าต้องเรียนเกษตรมานะพื้นฐานต้องมีการเกษตร ใช่ไหมมอสมีการจับจอกจับจกที่
จบ
โอ้สุดยอด ดูช่างปูภูมิทิ้งท้าย ทำงานได้หมดครับสายฟักครับผมถ้าทำไม่ได้ต้องได้งานใหม่ จำเป็นต้องทำได้ครับผม
คุณบอกมันจะไปซื้อสีมาทาบ้านใหม่เหรอ
เฮ้ย
ใช่
ไอ้มอสบอกจะมอสจะเอาสีม่วงคุณบอกจะเอาสีเขียว
แล้วบ้านกูมันจะเป็นใน
นั่น
อะไรวะเนี่ย แล้วก็ดูดกัญชาเลยใช่ไหม
ใช่เหรอ
พี่เลจะดูดด้วยแล้ว
โอ้โห โคตรสุด
เปื่อนเบิดเปื่อนเบิด แต่งตัวมาทำไอ้นี่อยู่
ทำสวน
ทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกพังชุดเดียวไปเลย
ไม่เอา โอ้ยกูสร้างบิน
ต้องแน่นๆด้วยพอ ทำออกแล้วก็ทุบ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 
เอามอสทุบหน่อย
โคตรสุด